สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 7 กรกฎาคม 2565 นะครับ 2 ทุ่มเศษๆนะครับ คลิปนี้นำคิวรับเงินประชาชนในเดือนกรกฎาคม 65 มีคิวรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐอีก 6 วันนะครับ ซึ่งภาครัฐจ่ายผ่านช่องทางต่างๆ เริ่มรับพรุ่งนี้วันแรก 8 กรกฎาคมครับไปดูครับมีเงินอะไรบ้างครับ 8 กรกฎาคมครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด600 บาทนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้ก็รอรับพรุ่งนี้ครับ 8 กรกฎาคม เบี้ยความพิการ800 บาทครับผู้พิการอายุ 18 ปีครับ 1,000 บาทผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ สำหรับผู้ รับเป็นเงินสดก็ติดต่อหน่วยงานเดิมที่เคยรับสำหรับผู้รับทางบัญชีธนาคารก็พรุ่งนี้เงินเข้านะครับ 8 กรกฎาคม 65 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับรับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ 600 700 800 พันนะครับยังอัตราเดิม นะครับเข้าบัญชีธนาคาร 8 กรกฎาคมส่วนผู้รับเป็นเงินสดก็ติดต่อ หน่วยงานที่เคยรับเป็นประจำทุกเดือนครับพรุ่งนี้ 8 กรกฎาคมนี่แหละครับเป็นวันแรกของการจ่าย เงินช่วยเหลือกลุ่มต่างๆมาดูวันต่อไปครับ 12 กรกฎาคม 65 ครับเงินค่าบริการ 1,000 บาทของอสมอสสทั่วประเทศโอนเข้าบัญชี 12 กรกฎาคม 65 ครับ 15 กรกฎาคมครับเงินช่วย ผู้สูงอายุรายได้น้อย 50 บาท 100 บาทจ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวงเงินนี้กดเป็นเงินสดได้อันนี้ก็ได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับ 15 กรกฎาคม 65 กดเงินสดได้นะครับ 18 กรกฎาคม 65 มีการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถกดเงินสดได้นะครับ เป็นเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้แล้วและใช้น้ำประปาไม่เกิน315 บาทในเดือนพฤษภาคมและจ่ายบิลค่าน้ำไปแล้ว ถ้าใครใช้น้ำไม่เกิน315ได้คืน118 กรกฎาคมกดเป็นเงินสดได้นะครับส่วนใช้เกิน315ไม่ได้คืนนะครับ ค่าไฟฟ้าก็ได้คืนไม่เกิน315สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้และใช้ไฟไม่เกิน315ในเดือนพฤษภาคมและจ่ายบิลไปแล้วจะได้คืน18 กรกฎาคมนะครับ ส่วนใครใช้เกิน315ไม่ได้นะครับ19 กรกฎาคมครับมีเงินจ่ายตกเบิกย้อนหลังเข้าบัญชีธนาคารให้ผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วเป็นประจำทุกเดือนนะครับ วันที่19นี้เขาเรียกว่าเงินพิเศษ ช่วย4 เดือนนะครับ19 กรกฎาคมเข้าบัญชีธนาคารบัญชีเดียวกันกับ บัญชีที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนนั่นแหละครับส่วนใครที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนรับเป็นเงินสดเงินนี้วันที่19ก็เขาจะจ่ายเป็นเงินสดณอบต.หรือเทศบาลตามที่เคยรับนะครับ โดย 60-69 ปีรับเดือนละ100 19 กรกฎาคม ได้เงิน400นะครับ และจะได้19 สิงหาอีก100 19 กันยายนอีก100นะครับ ผู้สูงอายุ 70-79 ปีรับเดือนละ150 19 กรกฎาคมโอนเข้าบัญชี600นะครับ19 สิงหากับ19 กันยาได้อีกเดือนละ150นะครับ 80-89 ปีผู้สูงอายุกลุ่มนี้รับเดือนละ200นะครับ4 เดือน800ก็โอนวันที่19 กรกฎาคมนะครับ19 สิงหาได้อีก200 19 กันยาได้อีก200นะครับ ผู้อายุ90 ปีขึ้นไปที่รับเบี้ยยังชีพอยู่เป็นประจำทุกเดือนเดือนละ1,000ครับจะได้รับเงินพิเศษเดือนละ250วันที่19โอนให้ย้อนหลัง4 เดือนเมษาถึงกรกฎาคม65 1,000โอน19 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็19 สิงหาได้อีก250 19 กันยายนได้อีก250ครับนี่ก็คือเงินตกเบิกย้อนหลัง4 เดือนสำหรับผู้สูงอายุ19 กรกฎาคมได้ทุกคน นะครับ22 กรกฎาคมครับจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดเงินสดได้200 บาทครับ22 กรกฎาคม65ครับ ทั้งหมดคือคิวรับเงินประชาชน ที่จะมี อีก ในเดือนกรกฎาคม6 วันตามที่กล่าวมานี้ครับ สวัสดีครับ